สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เจอกันกับอัญญาบอนสีนะคะ เป็น EP ที่ 62 เนาะในการแบ่งปัน บอนสีสวยๆนะคะ ในส่วนที่แม่ค้าพามาชมอยู่นี้ ต้นที่เห็นเป็นลูกไม้ของทางสวนเองเนาะตอนนี้ก็ได้มีผ่าทำจำนวนไปแล้วนะคะ เดี๋ยวรอให้ลูกๆเขานิ่ง มีโครงการเนาะมีแผนว่าจะนำไปจดชื่อเป็นลูกไม้เนี่ยค่ะด่างเหลืองสวยๆแบบนี้เลย ส่วนที่เห็นนี้ก็จะเป็นหน่อของเขาเนาะกำลังโต เนี่ยค่ะ ข้างหลังนี้ก็จะเป็นในส่วนของเจ้าปอแก้วแล้วก็รวยล้นฟ้าเนาะ อีกต้นหนึ่งนี่ก็จะเป็นฉัตรทินกรนะคะกำลังให้หน่อเลยทีเดียว EP นี้ก็เช่นเคย เดี๋ยวเรามาคัดหน้าไม้ ให้กับคุณผู้ชมได้ทำการคัดเลือกนะคะ ขอแจ้งเงื่อนไขค่าจัดส่ง กรณีโอน เหมากี่กระถางก็ 50 บาท กรณีเก็บเงินปลายทางเหมา 70 บาท พื้นที่ห่างไกลแล้วก็ไม่ได้บวกเพิ่ม เดี๋ยวเราไปดูไม้ที่อัญญาบอนสีนะคะ คัดมาจำหน่ายในส่วนของ EP นี้กันเลยจ้ะ มาดูกันในส่วนของกระถางแรกนะคะ 1-3 กระถางจะเป็นในส่วนของหนุมานประสานกายไซส์ตั้งแม่ อยู่ในกระถาง 6 นิ้ว ถ้าเป็นกรณี ต้นไม้ที่อยู่ในกระถาง 6 นิ้ว แม่ค้าจะทำการแพ็คจัดส่งแบบตะกร้าเนาะถ้าเป็น กระถาง 6 นิ้ว ราคาที่แม่ค้าแจ้งจะรวมค่าจัดส่งให้แล้ว แต่ถ้าเป็นกรณีกระถาง 4 นิ้ว แม่ค้าจะทำการครอบแก้วแพ็คลงกล่องกระดาษเนาะ ส่วนนี้นะคะหนุมานประสานกายไซส์ตั้งแม่ หมายเลข 1 ป้ายสวยๆแบบนี้ ไซส์แบบนี้เลย ฟอร์มแบบนี้เลย ให้ไปที่ราคา 1,000 บาท 1,000 รวมส่งหนุมานประสานกายไซส์ตั้งแม่กระถาง 6 นิ้วนะคะ กระถางที่ 2 ใบนี้แม่ค้าขออนุญาตดึงออกเนาะ แต่จะไม่มีผลต่อการเจริญเติบโต ไม้ด่างไม้ป้ายพิจารณาตามหน้าไม้ที่แม่ค้านำเสนอ ส่วนนี้ป้ายสวยๆทุกใบเช่นกัน หนุมานประสานกายกระถาง 6 นิ้ว ราคา 1,000 บาทรวมส่ง กระถางที่ 2 จ้ะ ส่วนนี้ก็จะเป็น หนุมานประสานกายนะคะ กระถางที่ 3 อยู่ในกระถาง 6 นิ้วเนาะแม่ค้าทำการจัดส่ง แบบตะกร้านะคะในส่วนของ ไม้ที่อยู่ในกระถาง 6 นิ้วเนาะราคารวมส่งให้แล้ว หมายเลข 3จ้ะ ในส่วนนี้น้องมีชื่อว่าสาริกาลิ้นทองนะคะ กรณีกระถาง 4 นิ้วเนาะ แม่ค้ามีค่าจัดส่งแบบโอน เหมาทั้งหมด 50 บาทแบบเก็บเงินปลายทางเหมาทั้งหมด 70 บาทพื้นที่ห่างไกลเราก็ไม่ได้ทำการบวกเพิ่ม4 นิ้วเราจะส่งแบบครอบแก้วแพ็คลงกล่องกระดาษจัดส่งโดยพี่ปนไทยอัญญาบอนสีอยู่ที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นอยู่ภาคอีสานพื้นที่โซนเดียวกันนะคะรอต้นไม้ประมาณ 1-2 วันแต่ว่าถ้าอยู่โซนภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ รบกวนคุณลูกค้ารอต้นไม้ 2-3 วันจ้ากระถางนี้น้องมีชื่อว่าดารานพรัตน์ ไซส์แบบนี้ฟอร์มแบบนี้อยู่ในกระถาง 4 นิ้ว ดารานพรัตน์กระถางที่ 1 ให้ไปที่350 บาทจ้า กระถางนี้เป็นดารานพรัตน์นะคะกระถางที่ 2 ใบล่างมีตำหนิเนาะพิจารณาตามที่แม่ค้านำเสนอนะคะไม้ด่างไม้ป้ายแต่ละกระถางแต่ละหน้าไม้ไม่เหมือนกันกระถางที่ 2 แม่ค้าผ่ามาจากดาราป้ายเขียวเนาะซึ่งปัจจุบันก็ได้มีชื่อใหม่ไปแล้วมีชื่อว่ากาแล็กซี่เนาะแต่ว่าเนี่ยค่ะ แม่ค้าก็หยิบมานำเสนอให้กับคุณลูกค้าทำการคัดเลือกเนาะกระถางที่ 2 ดารานพรัตน์ในราคา350 บาทจ้ากระถางนี้น้องมีชื่อว่ามงคลมณีเป็นบอน กลมๆป้ายๆสวยๆแบบนี้เลย แม่ค้าคัดมาให้ที่1กระถางเนื่องจากว่าแม่ค้าชอบบอนใบกลมเนาะ พอตเดียวกันนะคะรุ่นเดียวกันแม่ค้าจับตั้งแม่ขึ้นกระถาง8หมดเลย แบ่งปันมาให้กับคุณลูกค้าเพียงแค่1กระถาง ไซส์นี้ฟอร์มแบบนี้ล้นกระถาง4กันไปแล้วให้ไปที่ราคา350 บาทจ้ะ ความด่างความป้ายนะคะส่วนนี้ก็จะเป็น สีเหลืองนะคะนี่ก็จะเป็นโทนออกขาวใบฮับๆสวยๆแบบนี้350 บาทจ้ากระถางนี้มีชื่อว่ารัตนสินป้ายสวยๆแบบนี้ทุกใบเลย เนาะรัตนสินมีแบ่งปันเพียงแค่1กระถางนะคะเนื่องจากว่างอกช้ามากๆน้องอาจจะไม่ค่อยถูกโฉลกกับแม่ค้าเนาะแม่ค้าผ่าทำจำนวนก็เน่าซะ นะคะเป็นส่วนใหญ่เลย ไซส์นี้ฟอร์มนี้ใบล่างใบนี้แม่ค้าขออนุญาตดึงทิ้งนะคะใบล่าง กรณีการจัดส่งอาจจะมีเหี่ยวเฉาช้ำน้ำบ้างเนาะคุณลูกค้าได้รับสินค้าไปแล้วไม่ต้องตกใจเป็นธรรมชาติของบอนสี เขาจะทิ้งใบเก่า เดี๋ยวเขาก็จะผลิใบใหม่ เติบโตสวยงาม รัตนสินกระถางนี้ฟอร์มนี้ให้ไปที่ราคา 100 บาท มีเพียงแค่1กระถางค่ะ กระถางนี้น้องมีชื่อว่าหนุมานประสานกายนะคะสำหรับสายลุ้นๆเนาะ ถึงจะไม่ป้ายนะคะ เขาก็มีความสวยสดงดงาม เขาจะเป็นสีชมพูมันๆเงาๆแบบนี้ หนุมานประสานกายสายลุ้นให้ไปที่กระถางละ 100 บาท ในส่วนของกระถางนี้ น้องมีชื่อว่าก้าวทับ หลอดใหม่มาแล้ว ไม้ด่างไม้ป้าย พิจารณาตามหน้าไม้ที่แม่ค้านำเสนอ นะคะ แต่กรณีไม้กัดสีที่ไม่ใช่ไม้ด่างไม้ป้าย แม่ค้ามีจำนวนเนาะบางกระถางแม่ค้าอาจจะยกให้ดูเป็นแค่ตัวอย่าง แบบนี้เลย ใบล่างนี้มีเหี่ยวเฉาแน่นอนนะคะ ขนาดขนส่ง เนาะ ก็ให้ดูหลอดใหม่ของเขาแล้วกัน สวยๆแบบนี้ ด่างมาแบบนี้เลย กระถางที่1สำหรับ9ทับให้ไปที่ราคา150 บาทจ้ะ9ทับกระถางที่2นะคะ หน้าไม้แบบนี้เลย อยู่ในกระถาง4นิ้วเช่นกัน กระถางที่2ให้ไปที่ราคา150 บาทเช่นกัน กระถางนี้มีชื่อว่านพเก้าแดงจ้า EP นี้ให้ไปในราคา80 บาท ตอนนี้มีเหลือแค่4กระถางแล้วเนาะ แบบนี้เลย กระถางนี้เป็นนพเก้าที่นะคะ ด่างมาครบเฉดสีเลย นี่เนาะ ค่ะ EP นี้ ขออนุญาตแบ่งปันที่1กระถางเนื่องจากว่านะคะ โตไม่ทันไซส์แบบนี้ฟอร์มแบบนี้อยู่ในกระถาง4นิ้ว ให้ไปที่ราคา100 บาท คุณลูกค้าที่สนใจนะคะ รบกวน จดชื่อแจ้งราคา EP นี้เป็น EP ที่ 62 เราถ่ายทำคลิปเมื่อวันที่ 10 เดือน 3 แจ้งพ่อค้าให้ละเอียดเราจะได้เข้าใจตรงกันทั้งสองฝ่ายทั้งคุณลูกค้าเองแล้วก็คุณพ่อค้าเองนะคะ ป้องกันความผิดพลาดในการจัดส่งเนาะ นพเก้า ให้ไปที่ราคา100 บาทจ้า กระถางนี้น้องมีชื่อว่าองค์หญิงอนัญญาพนาวันเนาะ แม่ค้าผ่ามาจากแม่ด่างสวยๆ โทนสีเขาก็จะหวานๆแบบนี้เลย ไซส์แบบนี้ฟอร์มแบบนี้ แม่ค้าให้ไปที่ราคา 80 บาทจ้ะ มาดูกระถางนี้น้องมีชื่อว่าแววมยุรา นะคะ แววมยุราไซส์ล้นๆกระถาง 4ให้ไปที่ราคา 80 บาทจ้า กระถางนี้น้องมีชื่อว่าสีกาญจนาภิเษกนะคะ สีกาญจนาภิเษกไซส์โตๆล้นๆแบบนี้เนาะให้ไปที่ราคา 80 บาทจ้าสำหรับเทพอักษราสายลุ้นๆนะคะ ใน EP นี้แม่ค้าให้ไปในราคาพิเศษกระถางละ 35 บาท ใครจะรับเทพอักษรา 3 กระถางร้อยก็แจ้งพ่อค้ามาได้เลยเนาะเอาไปปลูกเป็นฟอร์มกอสวยๆนะคะ เลี้ยงไล่แดดเขาดีๆนะคะ เขาอาจจะเปิดด่างมาสวยๆก็ได้เนาะเนื่องจากว่าแม่ค้า ผ่ามาจากไม้ด่างนะคะยังไงเขาก็ยังคงมีเชื้อสายไม้ด่างอยู่ 35 บาท 3 กระถางร้อยสำหรับเทพอักษราจ้ะกระถางนี้น้องมีชื่อว่าเพชรราตรี เพชรราตรีก็อยู่ในกระถาง 4 นิ้ว ให้ไปที่ราคา 80 บาทจ้ากระถางนี้น้องเป็นรัตนรุ่งเรืองนะคะ สายลุ้นสายโตโตล้นๆกระถาง 4 สวยๆแบบนี้ EP นี้นะคะให้ไปที่ราคา 50 บาทจ้ะ มาดูกันที่ศิลาหุ้มทองนะคะศิลาหุ้มทองหน้าเขียว นะคะหน้าเขียวก็จะติดป้ายเหลืองๆเนาะใบใหม่เปิดเหลืองมาแล้วนะคะก็จะมีติดเหลืองปรับไป ศิลาหุ้มทองให้ไปที่กระถางละ 60 บาทจ้าในส่วนนี้น้องมีชื่อว่าเศรษฐีสุพรรณ ใบดกๆหนาๆเป็นพุ่มๆแบบนี้นะคะกัดสีมาแล้วทุกใบแม่ค้าพอมีจำนวนอยู่เนาะ เศรษฐีสุพรรณหน้าหวานๆแบบนี้นะคะไม่ต้องไปตามไล่เฉดสีเศรษฐีสุพรรณให้ไปที่กระถางละ100 บาทกระถางนี้น้องมีชื่อว่าบันดาลทรัพย์นะคะ ต้นโตสูงมากๆเลยได้ไปแล้ว นะคะสามารถเปลี่ยนลงกระถาง8ได้เลยเป็นไซส์ตั้งแม่ที่อยู่ในกระถาง4นิ้วเนาะ บันดาลทรัพย์ไซส์นี้ฟอร์มนี้อยู่ที่ราคา80 บาทจ้าค่าจัดส่งกระถางนี้น้องมีชื่อว่าสิริโชคนะคะ สิริโชคเขาจะเป็นฟอร์มเตี้ยๆใบพุ่มๆหนาๆสีสดๆเนี่ยค่ะ สีสวยๆแบบนี้เลย ชื่อดีเป็นมงคลอีกต่างหากนะคะ ไซส์นี้ pot นี้เนาะเราเหลือน่าจะประมาณไม่ถึง10กระถาง สิริโชคจะอยู่ที่ราคา80 บาทกระถางนี้น้องมีชื่อว่าชินบัญชรนะคะ เริ่มกัดสีมาแล้วเนาะ ชินบัญชร ไซส์นี้ฟอร์มนี้ให้ไปที่ราคา 100 บาทจ้า กระถางนี้น้องมีชื่อว่าขุนขจรเดชนะคะ เป็นไม้โบราณเนาะ ไม้เก่าที่ นะคะน่าสะสมอีกตัวหนึ่งเลยนะคะ ขุนขจรเดช EP นี้แม่ค้าหาเจอแค่2กระถาง ให้ไปที่ราคา 80 บาทจ้า มาดูกันที่กระถางนี้นะคะ น้องมีชื่อว่าสองฝั่งโขง หน้าหวานหวานฉ่ำๆแบบนี้เลย ดูจากไซส์นะคะ เทียบกับมือแม่ค้าอยู่ในกระถาง 4 นิ้วเนาะ ความสูงความโตนะคะ ตามที่แม่ค้านำเสนอ EP นี้ มีเหลืออยู่ที่ 4 กระถางสำหรับรุ่นนี้เนาะ แม่ค้าให้ไปที่ราคา 80 บาทจ้า กระถางนี้น้องมีชื่อว่า Black Pearl นะคะ Black Pearl เป็นไม้ไทยเนาะ เนี่ยค่ะ สีเข้มๆ จุดๆ แบบนี้ แม่ค้าก็เก็บตั้งแม่ไว้หลายต้นทีเดียวเลย เนื่องจากว่าแม่ค้าอยากได้ดอกหรือว่าเกสร น้องเป็นไม้ที่แข็งแรงนะคะ ใบหนาก้านแข็งแรงเนาะ เป็นฟอร์มพุ่ม ค่ะ ความด่างๆเปอะๆมีปะป้ายนะคะ Black Pearl ให้ไปที่ราคา 80 บาทจ้า โซนนี้นะคะ แม่ค้าพามาดูอีกโซนหนึ่ง นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะให้ดูว่าต้นนี้น้องมีชื่อว่าเทพสายรุ้งเนาะ ไม้ด่างไม้ป้ายอย่างที่บอกอะค่ะ บางครั้งเราผ่า นะคะ ทั้งพอตออกมาได้ด่างสวยๆ ไม่ถึง10ต้นก็มี อาจจะเป็นด้วยเมื่อช่วงที่ผ่านมานะคะ เป็นช่วงหน้าหนาว หรือว่าอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยๆ ไม่แน่ใจนะคะ เทพสายรุ้งจากแม่ที่ด่างสวยๆเนาะ หน้าตาของลูกๆที่งอกมาก็จะมีติดด่างๆเปอะๆแบบนี้นะคะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจเนาะไซส์นี้ฟอร์มนี้อยู่ที่กระถาง 4 นิ้ว แม่ค้าให้ไปที่ 35 บาท 3 กระถางร้อย ฝากเทพสายรุ้งที่นะคะ อาจจะกลับใจด่างสวยๆเหมือนแม่ไปเลี้ยงๆไล่แดดนะคะ นี่เลยไซส์แบบนี้ฟอร์มแบบนี้ 35 บาท 3 กระถางร้อยจ้า ในส่วนของกระถางนี้นะคะ แม่ค้าพามาดูนะคะ น้องยังไซส์ประมาณนี้อยู่ เนาะ แม่ๆหลายๆท่านนะคะ อาจจะดูว่ามันน้องๆยังเล็กอยู่นะคะ แต่ว่าแม่ค้าเป็นคนที่ชื่นชอบรวยล้นฟ้าไทยมากๆนะคะ เนื่องจากว่าสีเขาจะหวานๆกระดูกสีขาวๆแบบนี้เนาะ ถ้า นะคะ คุณลูกค้าอยากได้ก็รอแม่ค้าอีกนิดนึงเนาะ รอให้น้องโตกว่านี้หน่อย เดี๋ยวแม่ค้าจะนำมาแบ่งปัน อันนี้พามาชมความสวยงามของรวยล้นฟ้าไทยนะคะ น้องจะต้องกัดสีเฉดสีกระดูกขาวๆมาแบบนี้เลย ในส่วนของทศกัณฐ์นะคะ 35 บาท 3 กระถางร้อย แม่ค้าก็ยังมีจำนวนอยู่เนาะ พอตนี้แม่ค้าภูมิใจนำเสนอมากเลยนะคะ เนื่องจากว่า พอตที่แม่ค้าผ่าชุดนี้แม่ค้าได้ไม้ด่างไปเก็บทั้งหมด3ต้นเลยเนาะเดี๋ยวแม่ค้าพาไปชมไม้ที่แม่ค้าแยกไว้ดีกว่าแต่ตัวที่แม่ค้านะคะจำหน่ายให้ในราคา35บาท3กระถางร้อยก็จะเป็นไซส์แบบนี้ฟอร์มแบบนี้เลยนะคะนี่เลยเป็นไม้ที่แม่ค้าพามาอวดเนาะรุ่นเดียวกันนะคะพอตเดียวกันแต่กระถางนี้แม่ค้าขออนุญาตไม่ได้จำหน่ายเนาะ คุณลูกค้าที่ F 3กระถางร้อยไปนะคะเลี้ยงไปอาจจะมีติดด่างๆหน้าสวยๆเทพๆแบบนี้ถ้าหากหน้าตาเขาเปลี่ยนแปลง รบกวนคอมเมนต์มาแจ้งที่แม่ค้า อีกช่องทางหนึ่งด้วยค่ะในส่วนขององค์หญิงทอฝันที่ ไม่ป้ายผ่าแล้วนะคะตัวที่ป้ายน้อยกว่า ตัวที่ไม่ป้ายเยอะเลยนะมีองค์หญิงทอฝันแบ่งปันให้ที่กระถางละ50บาทยังพอมีจำนวนเนาะลูกค้าสนใจแบบไหนก็เลือกซื้อเลือกชมโทรมาแจ้งที่พ่อค้าเราคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกันทางช่องแชทอีกครั้งหนึ่งกระถางนี้เป็นบอนสีที่มีชื่อว่าวันจันทร์นะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ก็ไม่ควรพลาดเนาะเป็นบอนโทนสีเหลืองๆสว่างๆโตขึ้นใบเขาจะกลมๆโตๆนะคะแข็งแรงก้านแข็งแรงวันจันทร์ให้ไปที่ราคา80บาทจ้ากระถางนี้แม่ค้าก็ภูมิใจนำเสนอน้องมีชื่อว่าฮกหลงขาวในหลายๆครั้งที่แม่ค้าพาชมต้นแม่เนาะเนี่ยค่ะความขาวเขาเริ่มมาแล้วเป็นบอนที่ค่อนข้างจะหายากแล้วการทำจำนวนช้ามากๆนะคะแตกต่างกันกับฮกหลงธรรมดานะคะฮกหลงธรรมดาที่เห็นกันอยู่ทั่วไปแต่กอไวหัวโตทำจำนวนได้เร็วแต่ฮกหลงขาวต้นแม่ต้นนี้นะคะแม่เลี้ยงมาประมาณราวๆนะคะปีครึ่งเลย เอามาผ่าทำจำนวน ขนาดของหัวก็เล็กมากๆนะคะเดี๋ยวแม่ค้าขึ้นต้นแม่ให้ดูข้างๆ ลูกค้าท่านใดสนใจนำไปเลี้ยงหรือว่านำไปสะสมนะคะฮกหลงขาวให้ไปที่ราคา100บาทจ้ะกระถางนี้น้องมีชื่อว่าพรสวรรค์นะคะเป็นไม้พอต แรกๆเลยเนาะ เป็นไม้รุ่นพี่ของพอตเลยก็ว่าได้นะคะงอกมาทั้งหมด3กระถางแม่ค้าเก็บ2เนาะแล้วก็นำ1กระถาง กระถางนี้มาแบ่งให้กับคุณลูกค้านะคะน้องมีชื่อว่าพรสวรรค์ใบจะสวยๆ แบบนี้เลย EP นี้มีแบ่งแค่1กระถางสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจให้ไปที่กระถางละ100บาทจ้า สำหรับ EP นี้แม่ค้าขออนุญาตปิดท้ายกันที่บอนสีใบกลมๆน่ารักน่ารักน้องมีชื่อว่าเดือนเมษายนคุณลูกค้าที่เกิดในเดือนเมษายนไม่ควรพลาดเนาะแบบนี้เลยไซส์แบบนี้โตๆล้นๆกระถางสิขออนุญาตนำมาแบ่งปันเพียงแค่1กระถางเดือนเมษายนให้ไปที่ราคา100 บาทจ้า ใน EP นี้ทางอัญญาบอนสีก็ต้อง กราบขอบพระคุณทั้งคุณลูกค้าใหม่คุณลูกค้าเก่าที่แวะเวียนกันเข้ามารับชมฝากกดติดตามช่องของทางอัญญาบอนสีเป็นส่วนเล็กๆที่ทำกันเองในครอบครัวฝากกดติดตามสวนอัญญาบอนสีอีกสักสวนหนึ่งสำหรับ EP นี้ก็สวัสดีจ้า